อาจารย์คะ สมัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงไป ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ สู่ยุค 5G แล้วอะค่ะ จะ
ครับ
6G แล้วด้วยอะค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าการดำเนินการทางพิธีกรรมอะค่ะ หลังความตายของเรา เราควรจะทำยังไงอะคะ
ครับ หลังความตายก็คือหมายถึงตายแล้ว
ค่ะ
เพราะงั้นตายแล้ว ข้อแรก ก็จะต้องเอาบรรพชน มาบรรจุในโลง หลังจากบรรจุในโลง
อืม ค่ะ
ก็มีพิธีสงฆ์
ค่ะ
หรือพิธีตาม แต่ละศาสนา หรือตามแต่ละประเพณีของ ท้องถิ่น
ค่ะ
ครับ แล้วสุดท้าย ก็ไปฝังหรือไปเผา หรือไปอย่างอื่น ตามประเพณีของแต่ละท้องถิ่นเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะอย่างนั้นทุกอย่างเนี่ย มันมีประเพณี
ค่ะ
ก็ต้องเป็นไปตามประเพณี
ค่ะ
แต่ยุคสมัยเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องประเพณีตรงนี้ เพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง
อืม
เชื่อถือ
ค่ะ
เพราะ บางแห่งเนี่ยเขาปักใจเชื่อเลยนะ ผิดนิดหน่อยก็ไม่ได้ พอผิดนิดหน่อยเนี่ยเขาก็เครียดมากแล้ว
อืม
ครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องเป็นไปตามประเพณี
ค่ะ
แต่ถ้าว่า พอยุคใหม่แล้วจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เพราะงั้น ก็เปลี่ยนแปลงได้นะเพราะว่า ประเพณีทุกประเพณี เกิดจาก ความคิดของคนทั้งนั้นแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าความคิดของคน ก็คือคิดตามพิธีนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันต้องทำอะไรเกี่ยวกับพิธีแต่ละพิธี เช่นงานศพ เพราะงั้นพอถึงช่วงนั้น
ค่ะ
บอกว่า มัน ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องใส่ลงแล้ว
ค่ะ
ก็ พอตายพับก็ไปเผาเสร็จแล้วต้องมา
ค่ะ
ประกอบ พิธี ทางสงฆ์
ค่ะ
หรือพิธีตามศาสนา
ค่ะ
หรือพิธีตามที่เราต้องการ เพราะงั้นพิธีต่างๆตรงนี้เนี่ย เกิดจากความคิดทั้งนั้นแหละเพราะงั้นความคิดทั้งนั้นเนี่ย
อืม
มันมีความหมายของความคิดตรงนี้ว่า พิธีเกี่ยวกับคนตาย อันดับแรก
ค่ะ
ก็ต้องให้ ลูกหลานเนี่ยนะ มาแสดง ความรู้สึกว่า เมื่อ พ่อแม่ตายแล้วเนี่ย เราจะ ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ แบบไหน วิธีใด
ค่ะ
เพราะงั้น พอถึงช่วง ยุคสมัยเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะงั้นช่วงนั้นคิดว่าจะตอบแทน พระคุณ พ่อหรือแม่อย่างไรอ่ะ ก็มีสิทธิ์คิดได้
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนได้ เช่นบอกว่า โอ้มัน ยุคนี้นี่ วิญญาณโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ คุยกันได้แล้ว
อืม
ส่งมือถือให้บรรพชน
<chuckles>
เป็นต้น
ค่ะ
หรือ เสื้อผ้า ไม่จำเป็นต้องมี
ค่ะ
ให้พ่อแม่ สามารถที่จะสั่งเสื้อผ้า ในโลกคนเป็นไปใช้ ในโลกวิญญาณ
ค่ะ
อะไร อย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นอยู่ที่ความคิดว่า
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับ สมัยมันเปลี่ยนแล้ว คนเห็นว่า เป็นแบบไหนมันดีฝ่ามันเหนือฝ่า แล้วก็ได้ผลฝ่า เพราะงั้นอันไหนเหนือฝ่าดีฝ่าได้ผลฝ่าก็เปลี่ยนได้ล่ะ
ค่ะ อืม
เปลี่ยนตามยุคสมัยไป
ค่ะ
ครับเพราะทุก คือเรื่องประเพณีเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากเลย โดยตัวกฎเกณฑ์บังคับ แต่เป็นตัวกฎเกณฑ์ของความหมายเท่านั้นเอง เพราะงั้นขอให้มัน
อืม
ถูกต้องกับความหมาย หรือตรงตามเป้าที่เราต้องการ
ค่ะ
เพราะงั้นก็ใช้ได้ละ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะแล้วตอนนี้ มันเป็นเหมือนกับโลกแห่งจินตนาการเข้ามา มีบทบาทมากขึ้น
ครับ
โลกแห่งจินตนาการเป็นโลกแห่ง เพ้อ
เพ้อฝัน
ค่ะในทางในโลกของ เหมือนกับเขาเรียกว่าโลกเสมือน แล้วเราถ้าเราไปทำพิธีกรรมในนั้นได้ไหมคะ
ทำพิธีกรรมใน
ทำพิธีหลังความตายในนั้นได้ไหมคะมันจะเหมือนกันไหมคะ ในจินตนาการ
ในบทบาทหนึ่ง
ใช่
ของ ไอที
ค่ะ
ครับ ก็ทำได้นะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยน ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนได้อะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า เราคิดว่า มันดีฝ่าไหม ถ้าดีฝ่าเราก็ทำได้ เพราะบางทีเนี่ย
อืม
พ่อแม่ ไม่ใช่พี่น้องเนี่ยบางทีอยู่กันคนละประเทศ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กัน ก็ งานการก็ต่างคนต่างมีงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะ ไปที่ใดที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วพี่น้องก็ สามารถไปร่วมด้วยตรงนั้น
ค่ะ
โดยไม่ต้องเดินทางมา
ค่ะ
นะก็ทำได้
ค่ะ
ครับเพราะงั้นก็เป็นไปตามยุคสมัยอ่ะ
อืมแต่ยังไงในเรื่องของ
ครับ
ร่างหรือกระดูกของบรรพชนเราก็ยังต้องมีที่ ไว้อยู่ดีใช่ไหมคะ
ครับ แต่ พอตายไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ไปเผา แล้วร่างตรงนี้เราจะทำไง
ค่ะ
เพราะงั้น ในประเพณีเผาก็ต้องไปเผาอยู่ดี
ค่ะ
ในประเพณีฝัง ก็ต้องไปฝังอยู่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เพียงแต่ว่า แต่การวิธีการเผา หรือวิธีการฝัง อาจจะทำให้ กระทัดรัดขึ้น
อืม
คือใช้พื้นที่น้อยลง หรือใช้วิธีการสะดวกขึ้น
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
อย่างนี้ตอนสมมุติว่ากรณีที่เขามีสุสานอยู่แล้วแล้วถ้าเขาจะไปไหว้ที่สุสานนะคะ เขาก็ไปไหว้โดยผ่านโลกเสมือนจริงอันนี้ได้ไหมคะ
ก็มีสิทธินะ
อืม
เพราะว่า ให้การไหว้ก็ดี นะหรือ เราเดินทาง ไปเยี่ยมก็ดี
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่คิดขึ้นมาเองอ่ะ
อืม
เพราะเราไปเยี่ยมเนี่ย เราก็ไม่รู้เนี่ยนะว่า เราไปเยี่ยมพ่อแม่แล้วพ่อแม่ รู้หรือเปล่า นะว่าเราไปเยี่ยม
ค่ะ
เราไปไหว้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าพ่อแม่เนี่ย เขาได้มารับไหว้ ได้ มากินอาหารที่เราไหว้หรือเปล่า
ค่ะ
เราไม่รู้
ค่ะ
เพราะงั้น มันก็เป็นเรื่อง จินตนาการทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
เป็นเรื่องความคิดอ่ะ
ค่ะ
อาจจะจริงก็ได้อาจจะไม่จริงก็ได้ แต่มันเกิดความรู้สึกอ่ะ
ค่ะ
เกิดความรู้สึกว่าเรายังไม่ลืมพ่อแม่ เรายังไป กราบไหว้เป็นประจำ เราก็ยังกตัญญู ต่อท่าน
อืม
เราก็ยังระลึกนึกถึงท่านตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เรายังไม่เคย เรายังไม่ได้ทิ้งท่าน
ค่ะ
เพราะท่านยังอยู่ที่ ใจเราตลอด เพราะงั้นเป้าหมายคืออยู่ที่ตรงนี้เท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะงั้น มีวิธีอื่น ที่จะไหว้แล้ว สะดวก แล้วตรงกับเป้าที่ อยู่ในความหมายอันนี้
ค่ะ
มันก็ทำได้แหละ
อืม
ทำได้ทุกวิธี
และบทบาทของทิศทางของบรรพชนเราก็ยังคงได้รับบทบาทตรงนั้นไหมคะ
เพราะอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
ธรรมชาติเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ค่ะ
เช่นบอกว่าพระอาทิตย์ ขึ้นที่ทิศตะวันออก
ค่ะ
เราไม่สามารถนี่ ว่าเปลี่ยนให้พระอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันตก แล้ว
ค่ะ
มาลงที่ทิศตะวันออก เพราะงั้นเรื่องธรรมชาติ เป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืม
แต่ธรรมชาติ มันก็เปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติของมันเอง
ค่ะ
ก็อาจจะเคลื่อนที่ไปบ้าง แต่มันก็ เวลาพระอาทิตย์ตกมันก็ต้องตกทางทิศตะวันตกแหละ
อืม
พอถึงฤดูฝนมันก็ต้องเป็นฝน พอถึงฤดูร้อน มันก็ต้องร้อน ถึงฤดูหนาวยังไงมันก็ต้องหนาว เพราะงั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องธรรมชาติ มัน อยู่คู่ฟ้าดินสลายอ่ะ
ค่ะ
สลายไปเมื่อไหร่ก็หมดไปเมื่อนั้น แต่ถ้ายังไม่สลาย มันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติ อยู่ตลอดเวลา
เป็นกฎตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นบทบาทของฮวงจุ้ยนั้น คือเป็นบทบาทของธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเปลี่ยนแปลงยังไง ไปอีกกี่ร้อยปีกี่พันปี
ค่ะ
มันก็ต้อง
เป็นแบบนี้
ยึดหลัก
ค่ะ
ของฮวงจุ้ยตรงเนี้ยตลอดไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ เพราะวิชานี้เป็นวิชาอิงธรรมชาติ
ค่ะ
อยู่กับธรรมชาติ เพราะงั้นธรรมชาติเปลี่ยนไม่ได้
อืม
เราก็เปลี่ยนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วิธีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้แต่บทบาทของเขาก็จะยังคงอยู่
ใช่
ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ